หายหน้าหายตาจากงานอีเวนต์ไปนานละค่ะสำหรับเจมส์ มาร์นะคะ ล่าสุดก็ได้โชว์ตัวอีกค่ะในงานอีเวนต์พร้อมเผยสาเหตุที่ห่างหายไปนะคะ ก็ไม่ได้ไปไหนไกล แค่ว่ามีคิวถ่ายละครเนี่ยแน่นเอียดจนไม่มีเวลาเบรกมารับงานเท่านั้นเองค่ะ อีกทั้งนะคะยังเล่าถึงโมเมนต์ความสนุกที่ได้ไปเที่ยวทะเลกับพี่ชายอย่างณเดชน์ คูกิมิยะอีกด้วยค่ะ
สนุกมากเลยครับเป็นเป็นครั้งแรกที่พี่ณเดชน์ชวนไปเที่ยว แล้วก็มีแบบทุกคนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเด็กพี่อาทุกคนรวมถึงพี่อาเองเขาก็เหมือนแบบอยากแบบไปกันเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยพี่ณเดชน์ก็พาไปพาไปวิ่ง พาไป ลงเรือ แล้วก็ พาไปกินอะไรอย่างเงี้ยครับสนุกมากๆทริปนี้ไปทั้งหมดสี่วันครับ
ทริปนี้ไปกี่วัน
ค่ะเป็นทริปแบบเตรียมตัวสละโสดเหรอคะพี่ณเดชน์หรือยังไงหมายถึงว่า
ใช่ เตรียมตัวสละโสด
หมายถึงพี่ณเดชน์เขาอย่างเงี้ย
เหมือนแบบจะแต่งงานแล้วไม่มีเวลาก็เลยมาอยู่กับน้องก่อนแป๊บนึง
พี่ณเดชน์ อ๋ออันนี้ผมไม่รู้แล้วครับ
แล้วได้ได้ถามได้แซวพี่เขาไหมเอ่ย
ครับ เรื่องเรื่องเรื่องนี้เหรอครับ
เรื่องข่าวดี
ไม่ได้ไม่ได้คุยครับเพราะปกติเวลาเจอเขาเนี่ยก็จะคุยกันอยู่สองสามเรื่องคือเรื่องไปวิ่งที่วันไหนวันไหนจะมาสอนกอล์ฟเขาแล้วก็ไปกินข้าวที่ไหนแค่นี้เองครับเรื่องอื่นไม่ได้คุย
เอาวันนี้มาออกอีเวนต์คิดถึงมากแค่ไหนคะในงานอีเวนต์แบบนี้
คิด
หายไปนานมาก
คิดถึงพวกพี่มากๆเลยครับจริงๆก็ถ่ายถ่ายละครตลอดนะครับไม่ได้ไม่ได้ห่างหายไปมากก็อยู่แถวนี้แหละครับถ่ายละครแล้วก็เอ่อ ใช้ชีวิตช่วงนี้เฉยๆครับไม่ได้มีอะไรมาก
แต่ตอนนี้แบบว่าอะไรเอ่ออีเวนต์มาปลายปีเยอะเลอะเยอะไหมคะ
สาธุครับ
ไม่ละก็มีคิว
<laughs> หวังว่าหวังว่าจะก็ถ้ามีคิวก็ทำแน่นอนครับก็อย่างก็ถ้ามีอะไรที่แบบตรงกับเวลาคิวของเราเพราะว่าเพิ่งปิดกล้องไปด้วยปิดกล้องไปเดือนที่แล้วแล้วก็เดี๋ยวรอเปิดกล้องเอ่อเรื่องใหม่
ค่ะ
เรื่องใหม่ยังไม่มีชื่อเรื่องครับก็เลยเดี๋ยวรอรอทางช่องบอกดีกว่า
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ